ดีจ้าท่านผู้ชม เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดขนมมัฟฟินลำไย เฮามีลำไย <coughs> ต้มนี่ค่ะ แม่น้อยแกะให้เบิ่งในคลิปเนาะ นุ่มมากนี่ค่ะ ต้องรอให้มันเซ็ตโตก่อน เพราะว่านี่มันกำลังฮ้อนอยู่ค่ะ แม่น้อยอบขนมใกล้สิเสร็จ เพิ่นว่า เธอ ฉันคือหอมแท้ หอมแล้ว ฉันกำลังเฮ็ดคอกา ว่าซั่น เออ ฉันชงกาแฟก่อน กาแฟเสร็จแล้วจักหน่อยเฮาก็ได้กินพี่น้อง เตรียมเวทีก่อนบัดนี้ เตรียมเวทีกินกาแฟกันเนาะ เวทีก่อน โอ้ย มื้อนี้นอนบ่อิ่ม ตื่นตี 3 กินข้าวแล้ว กินข้าวหว่าง 9 โมงเช้า ปกติสิกินข้าวเป็นช่วงบ่ายพุ้น บัดนี้ก็เลย กินข้าวอิ่มแล้วหลับเลย เกือบ 4 โมงหลับ โทรศัพท์เข้าสิเที่ยง โอ๊ย กูบ่ได้นอนพอดี ก็เลยบ่ได้นอนซ้ำพี่น้อง ซ้ำบ่ได้นอน แล้วพอโทรศัพท์เข้ามา ก็เลย โอ๊ย เป็นเซิงเวิงเซ็งเวงอยู่เดี๋ยวนี้ นอนบ่พอเนาะ มันเลยเป็นสโลเซเล่ มาเด้อจ้า ว่าสิเฮ็ดหน่อยๆ จักห้าหกชิ้น ว่าซั่นก็ฟาดไปสักหลายหนึ่ง นะ ใส่จาน โอ้ย โอ้ย มือข่อย เสียงอันหม้ออบพี่น้อง มันยังดังโครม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 อยู่เด้อ โอ้ บักอันลำแอปเปิลเฮาดองเป็นแล้ว มื้อแลงสิได้กินบ่ซั่น หลายแนวเนาะ ทางอันหัวหน้ากลุ่มอาชีพโทรมา แม่ก็เลยรับ มื้อนี้อันออกแล้วค่ะ วันที่ 16 มันถืกวันจันทร์เนาะ วันที่ 16 วันจันทร์น่ะ ไปรายงานตัวกับหัวหน้าตอน 9 โมงเช้าถึง 10 โมง แล้วก็ไป 16 แล้วคนเด้อ 16 เดือนนี้ ไปพบหัวหน้าตอน 9 โมงถึง 10 โมง 17 เริ่ม 17 ก็คือวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ 16 ไปพบหัวหน้า วันที่ 17 กับวันอังคารนี่ ก็ไปพบกลุ่ม แล้วก็เข้าห้องเรียนเลยคือ 10 โมง 10 โมงถึง 11 โมง ทุกวันอังคาร แต่พออาทิตย์ต่อไป แม่น้อยสิต้องไปวันอังคาร 9 โมงถึง 10 โมง คุยส่วนตัวกับหัวหน้า แล้วก็ 10 โมงถึง 11 โมง เรียนกับหัวหน้าอีก 1 ชั่วโมง ก็เท่ากับว่า 1 อาทิตย์ไป 2 ชั่วโมงเนาะ ชั่วโมงแรกพบหัวหน้าก่อน ชั่วโมงที่ 2 ก็คือการเรียนเนาะ ก็อยู่หม่องเก่าค่ะ วันอังคารเหมือนเดิม แต่ขยับเวลาขึ้น แต่ก่อนแม่น้อยสิไป 11 โมงถึงเที่ยงเนาะตอนนี้ก็ขึ้นเป็น 10 โมงถึง 11 โมงแต่ว่า 9 โมงถึง 10 โมงต้องพบหัวหน้าส่วนตัวฉะนั้นก็เพื่อเวลาไว้เลยประมาณ 2 ชั่วโมงโดยประมาณนะคะ อาทิตย์ละ 2 ชั่วโมง แล้วก็ในขณะที่เราอบรมอยู่เราก็ต้องเขาเรียกหยังอะ เราก็ต้องหางานส่งกรมแรงงานนำนะคะ ส่วนของเดือนนี้หลังจากแม่น้อยกลับมาจากเมืองไทยได้เดือนหนึ่งและเดือนที่ 2เนี่ยเนาะต้นเดือนเนี่ยมื้อวานแม่น้อยเข้าไปล็อกอินเข้าในกรมแรงงาน มันเข้าบ่ได้ เขายังบ่ได้เปิดอันให้แม่น้อยเพราะแม่น้อยกลับมาจากอันเมืองไทยแล้วต้องรอเวลาบ่บัดมื้อนี้เขาส่งอีเมลมาแล้วให้แม่น้อยเข้าไปในกรมแรงงานได้แล้ว เพื่อที่แม่น้อยจะไปส่งงาน ที่แม่น้อยหางานไว้ของเดือนที่แล้วแม่น้อยมาจากเมืองไทยเนาะส่งให้กรมแรงงานแล้วก็ส่งรายงานไปที่ประกันสังคมค่ะ ในทุกๆเดือนวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 เป็นการส่งการหางานให้กับกรมแรงงาน วันที่ 1 ถึง 7 เป็นการส่งรายงานไปที่กรมสวัสดิการเขาเอ่ยอย่างกรมประกันสังคมถ้าแปลภาษาไทยเนาะก็เท่ากับว่ามื้อแต่ว่าแม่น้อยเฮ็ดแบบนี้ถ้ามื้อใดแม่น้อยส่งกรมแรงงานแม่น้อยก็สิเฮ็ดกรมแรงงานเสร็จแม่น้อยก็สิส่งกรมสวัสดิการไปนำให้มันจบเทื่อเดียว หลังจากนั้นเราก็รอรับเงินเดือนนะคะเราก็รับเงินเดือนของเราปกติ ปกติเงินเดือนมันจะออกอยู่ประมาณวันที่ 23 หรือ 23 ถึง 25 มันก็ขึ้นอยู่ว่ามันถือเสาร์อาทิตย์บ่จังซี่นะคะแต่ถือเสาร์อาทิตย์ก็สิออกก่อนเวลาจังซี่มันก็เป็นระบบแบบนี้เนาะเพราะว่ามันเข้าระบบแล้วนะคะ เอิ้นคนมากินกาแฟก่อนป๊าป๊าพร้อมเอิ้นคนมากินกาแฟก่อนไปสิเอาต้นข่อยสีไว้นี่แหละมันเย็นหวานหวานลำไยหอมลำไยพี่น้องเอ้ยแม่น้อยมีอันมีซื้ออันนี้มาแต่บ่ได้ซื้อพิมพ์ที่ห้องมันน่ะนะแม่น้อยว่ามันเกะกะแม่น้อยเฮ็ดบ่หวานคันเฮ็ดหวานพ่อใหญ่ก็บ่ค่อยกินแม่น้อยก็บ่ค่อยกินหวานเอา kaffe bara. Jag har ju försiktigt kamera.
Ja.
บอกเพิ่นระวังกล้อง
Tunnan det där.
แหมคันเยอะละเส้น
Ja, men det är så jävla fullt. Det svämmar ju över nästan.
อืมแบบ
Kaffe var det.
อืมกรอบนอกนุ่มใน
Va?
กรอบแต่ผมฟินมากินหยังก็เป็นส่งโลกเนาะมันบ่ได้นอนซ้ำนอนแค่2 ชั่วโมงบ่ถึง2 ชั่วโมงก็ถือปลุกพี่น้องเจ้า นุ่ม กรอบนอกนุ่มใน Har frukt innan.
Ja.
Som ni kokar äta förra veckan. Jag har blanda ihop.
Ja.
อ๋อ มันมีผลไม้อยู่ข้างใน Gott.
Ja, det är bra.
หอมลำไยครับ กินเสร็จบ่ได้นอนดอก สิส่งรายงานเลยแหละ ให้มันแล้วๆ อาทิตย์ให้มันแล้วมื้อนี้ล่ะ จะบ่ได้คาราคาซัง Du har ingen linga.
Va?
Daniel har linga.
Mm.
Jag ser nummer. Tänkte vad jag ser det nummer var någonstans.
Ja.
ได้ยินเสียงโทรศัพท์เนี่ย เบิ่งจากอันเบอร์โทรศัพท์ กูเคยเห็นเบอร์โทรศัพท์นี่อยู่ไสวะ คุ้นๆ เบอร์นี้ เฮ้ย tjena, tjena, jävla skrika till. ฮ้องใส่ อ้าว เจ้ากลับมาอีกแล้ว ว่าซั่น เออ กลับมาล่ะ ฉันกลับมาหาเธออีกแล้ว ว่าซั่น หัวขวัญกันได้ไหม แล้วว่าสัญญาใหม่ 3 เดือนหรือ 6 เดือนนี่แหละ ข้อยฟังบ่ทัน Jag kan inte komma ihåg, han sa, han jättesnabbt fort säga. Början 3 månader eller 6 månader. Ska titta paper. Han sa har brev komma hem sen.
Mm.
จะเริ่มสัญญาใหม่ 3 เดือนหรือ 6 เดือนนี่แหละ แต่ว่าสิมีจดหมายมาบ้านอยู่ค่ะ จดหมายจากกรมแรงงาน มันเป็นสัญญาในการเข้าอบรมเฮานะ แรงงาน
Ja, det är så jävla mörkt så.
ปู jättenöjd. Har regna, vi bra försvann. ไอ้ปูมันดีใจหลายเด้อ มีฝน พวกเก็บเห็ดเขาเจ้าดีใจ คันเห็ดบ่ค่อยหวานเนี่ย ลาวกินดี พ่อใหญ่ คันเห็ดหวานลาวชิ้นเดียว
Jävla kallt.
หืม
Kaffe. Kallt.
Ja.
Måste vara ju vara.
อืม สิลอกออกมาเลย
Vill du ha med?
Lite till. แล้วใส่ถุงไว้กินกาแฟอยู่มื้อนึงหมดพอดี มาสิเฮ็ดสี่ห้าชิ้นแม่ก็ผัดได้12ชิ้นพุ่นเนาะ เขาก็ต้องใส่พิมพ์กระดาษก็ได้เขาใส่เป็นถ้วยใส่หยังก็ได้เลยอันนี้เฮ็ดแบบว่าสิลงคลิปนำมันนะก็เลยว่าพิมพ์กระดาษซื้อมาไว้จนลืม
Nej, bara titta. Det regn på gång.
Regn men inte så mycket, men kom hela tiden.
Mm.
ฝนมันตกอยู่แต่ว่ามันบ่ตกแห้งแต่ว่ามันตกตลอดเวลาจังซี้นะตั้งแต่มาแต่ไทยมีมื้อนี้แหละตกแห้งกว่าหมู่
Åh, nu är mätt. Jag äter många.
ลำไยแห่ฟลุก
Mm.
Som vi kokar äta med kaffe förra vecka. Jag har göra ลำไยเขามาปั่นอิ่มเพิ่นว่ากินหลายแห้งบ่นี่หลายอีหลีปกติสิชิ้นสองชิ้นเหลืออยู่ห้าให้มันเย็นก่อนจั่งสิใส่ถุง อิ่มอีหลีแม่ ไปแล้วพี่น้องได้แล้วจ้าจ้าจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ